Lalinda ทำอะไรลูก นะรีวิวสินค้าผลิตภัณฑ์สัตว์
ใช่เหรอเขาจ้างเหรอ มารับพี่โซโล่พี่โซโล่ไม่สบายใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
Equal.
ตกใจทำไงตกใจ มีเด็กถิ่นไปบรรลัยที่นั่นเขาบอก วันนี้โดนเท่าไหร่ป๊าป๊า เป็นหมื่น ฉีดวัคซีน5,000 กว่าบาท พี่โซโล่หาหมออีก เอาไปเก็บลูก
เอาไปเก็บไปเก็บ
เก็บวางไว้ที่เดิมค่ะ วางไว้เลย ไม่ วางไว้ที่เดิม หนูมาจากไหนหนูไปวางที่เดิม No no ไม่ใช่ของเรา เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ แล้วรีบมาหาแม่เร็ว ไปดูพี่หมาเร็ว เร็วมาดูพี่หมาเร็ว มาเร็วมาหาแม่เร็ว งาน
แหมคึกใช่ไหม พี่อ้วน พี่อ้วนนะพี่อ้วน ฉันลิน พี่อ้วนอ่ะ
มีอ้วน มีอ้วน
อ่ะปิดปิด ปิดปิดก่อนลูกปิดปิด
มีอ้วน อ้วน
พี่อ้วน อ่ะปิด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  ได้น้ำเกลือมาฟื้นแล้วนะ
อืม
มีอ้วน มีอ้วน
พี่อ้วนถ่ายแล้ว
มีอ้วนไหน
<laughs> พี่อ้วนไง